สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหุ้นนิเคอิเช้าวันที่ 21 กรกฎาคมนะครับ วันพฤหัสวันนี้วันพระเนาะแต้ม 26 นะครับ เปิด หุ้นลบนะครับ เปิดลบ 78838 แต่ตอนนี้ลบมันไม่เยอะนะครับ ลบ 20 กว่าจุดก็ไม่รู้จะไปบวกไปลบนะและทานจับเด่นนะครับ 1 คิดหุ้นลบครับ จะบวกจะลบดึง 1 ไว้นะครับ 13 14 10 นะครับถ้าหุ้นลบนะครับ 13 มากับ 13 14 มากับ 12 แต้ม 26 นะครับ 10 มากับ 16 นะครับ เปิดเบิ้ล พี่น้องนะครับ ระวังพี่น้องชุดที่สวยเนี่ยมันจะมี 10 นะครับผม 12 นะ13 13 นี่จะบนล่างเป็นเลขตัวเดียวกัน เปิดมา 8 3 ตัวน่าจะติด 3 13 13 นะครับ 10 เนี่ยประมาณนี้นะครับ หลักร้อยใส่ 4 นะครับ 413 410 สำหรับหุ้นนิเคอิรอบเช้าวันพฤหัสขอให้โชคดีครับ